ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม การสืบพันธุ์ของพืช เรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอก ค่ะ นักเรียนดูแผนภาพวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกเริ่มจากเมล็ดก่อนนะคะ เมล็ดเป็นส่วนสำคัญของการแพร่พันธุ์พืชนะคะ หลังจากนั้นก็เจริญเติบโตนะคะ เป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนจะงอกจากเมล็ดแล้วเริ่มแทงรากอ่อนออกจากเมล็ดเป็นลำดับแรก จากนั้นจึงงอกส่วนลำต้นและใบค่ะ หลังจากเป็นต้นอ่อนก็จะเป็นพืชที่เจริญเติบโตเต็มวัย โดยรากพืชหยั่งลึกค้ำจุน ลำต้นจะตั้งตรงและแข็งแรง ใบขยายขนาดใหญ่ จากนั้นก็จะมีดอกนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มขึ้นก็จะมีดอก โตเต็มที่นะคะ ก็จะมีดอกซึ่งดอกถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ เพราะว่าดอก ใช้ในการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ หลังจากนั้น เมื่อดอกมีการสืบพันธุ์ แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นผล ภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะ ที่มีรูปร่างลักษณะสีจำนวนแตกต่างกัน ไปตามชนิดของพืชนะคะ เมล็ดก็จะอยู่ภายในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะ เจริญไปเป็นต้นอ่อนนะคะ จากเมล็ด ก็จะเจริญไปเรื่อยๆนะคะ วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบแผนนะคะ ค่ะ เรามาดูต่อนะคะ พืชกระจายเมล็ดได้หลายวิธีนะคะ ทำไมพืชถึงสามารถสืบพันธุ์ ได้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าบริเวณต่างๆรอบพืชนะคะ ทำไมเมล็ดถึงสามารถกระจายพันธุ์ไปได้ อาศัยอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง อาศัยลมพัดพาไปนะคะ สอง อาศัยสัตว์พาไป เพราะว่าสัตว์ กินใช่ไหมคะ กินพืช สัตว์บางชนิดกินเมล็ดเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ขับถ่ายออกมานะคะ ก็จะสามารถเจริญเติบโตไปได้ต่อนะคะ ต่อมาอาศัยน้ำพาไป หรือว่าแรงดีดของผลที่เป็นฝักนะคะ เช่น ต้นต้อยติ่งนะคะ สามารถดีด ดีดออกมาได้นะคะ แรงดีดก็จะทำให้พืชกระจายเมล็ดได้นะคะ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงจากดอกกลายเป็นผล เมื่อดอกมีการสืบพันธุ์แล้วนะคะ จะเจริญ เติบโตเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล ซึ่งภายในมีเมล็ดที่มีรูปร่างลักษณะสีและจำนวนแตกต่างกัน ตามชนิดของพืช ผลของพืชดอกหลายชนิดรับประทานได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น มะเขือเทศ มะม่วง และฝรั่งค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูกิจกรรมหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ สังเกตภาพเขียนแผน ลูกศรนะคะ แสดงทิศทางลำดับของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นต้นถั่วนะคะ เริ่มจากเมล็ดใช่ไหมคะ ก็จะ เป็นต้นอ่อน หลังจากนั้นเจริญเติบโตเต็มที่ แล้วก็มีดอก แล้วก็ เป็นต้นถั่วนะคะ ก็จะมีลูกศรแบบนี้นะคะ ต่อไป แอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็เริ่มจากเมล็ดใช่ไหมคะ ตรงนี้ปุ๊บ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  นักเรียนก็เริ่มจากเมล็ด แสดงว่าเราก็ขีดลูกศรเริ่มจากเมล็ดไปเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนเจริญเติบโตเต็มที่มีดอก ในการสืบพันธุ์ แล้วก็มีผลใช่ไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปต้นข้าวโพดก็เริ่มจากเมล็ด ก็เป็นต้นอ่อนใช่ไหมคะ เจริญเติบโตมามีดอกมีผล แบบนี้นะคะ ต่อไปหน้า หกสิบสอง นักเรียนอ่านและเขียนข้อความที่กำหนด เขียนในช่องว่างแสดงลำดับขั้นตอนของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกให้ถูกต้อง อ่าก็มีข้อความว่าผลการกระจายของเมล็ด สืบพันธุ์ การงอกของเมล็ด ต้นพืชเจริญเติบโตจนมีดอก ต้นอ่อนเจริญเป็นพืช มีรากลำต้นใบนะคะ เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากเมล็ดใช่ไหมคะ เมล็ดของมะเขือเทศใช่ไหมคะ เมล็ดของมะเขือเทศเป็นยังไงคะ มีการกระจายของเมล็ดใช่ไหมคะ อ่าไปตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เมล็ดของมะเขือเทศกลายเป็นอะไรคะ ก็เกิด การงอกของเมล็ดนะคะ ข้อความนี้มาตอบการ งอก ของเมล็ด หลังจากเกิดการงอกของเมล็ดก็จะเป็นอะไรคะ ต้นอ่อนเจริญ เป็นต้นพืชมีรากลำต้นใบเอาข้อความนี้มาตอบในนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เจริญเติบโตจนมีดอกนะคะตรงนี้นะคะต้น ต้นพืชเจริญเติบโตจนมีดอกอ่านำมาตอบนะคะ กรอบข้อความสีม่วง หลังจากมีดอกเสร็จแล้วเป็นยังไงคะดอกมะเขือเทศ มีอะไรคะ อ่า เห็นผีเสื้อใช่ไหมคะก็จะเป็นดอกอะไรคะ ดอกสืบพันธุ์นะคะ อ่าคำว่าสืบพันธุ์ เปลี่ยนแปลง เป็นอะไรคะ หลังจากดอกสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผลนะคะ อ่า ผล ผลของมะเขือเทศก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะกระจายของเมล็ด นะคะ อ่าก็นำมาเขียนลงไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะสวัสดีค่ะ